สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ใน Teller Made Luxury Home Uncover เรื่องเล่าของคนสร้างบ้าน วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ผมเท็ดดี้สุรชัยกึงหกิจ
ผมจิระครับ
ผมเฟียสครับ
มีหลายท่านที่ดูพวกเราใน EP 1 และ EP 2 มา หลายคนถามมาว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านของใครอยู่ที่ไหนพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ก่อนอื่นผมอุบไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายๆรายการเนี่ยผมจะมาเฉลยให้ วันนี้เรามาอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 2เป็นบ้านอีกสไตล์หนึ่งที่ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเห็นแล้วก็คงจะชอบแล้วก็มีความสุขกับมันนะครับบ้านสไตล์นี้อาจจะแตกต่างจาก EP 1 และ EP 2 นะครับแต่สไตล์เนี้เป็นสไตล์ที่ผมอยากจะใช้คำว่า old money เป็นตัวแทนของบ้านหลังนี้ ด้วย taste ของตัวเจ้าของบ้าน ด้วยสไตล์ ด้วยการพักอาศัย ทุกท่านจะสัมผัสได้กับความเป็น old money ของบ้านหลังนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อน มีเจ้าของบ้านท่านหนึ่งเดินมาหาผม พร้อมแบบสเก็ตเล็ก ๆ ในมือเป็นแบบรั้วสไตล์อังกฤษ แล้วก็บอกผมว่าอยากสร้างบ้านในฝัน วันนั้นเราคุยกันจริง ๆ มันเริ่มจากศูนย์ เราเริ่มจากกระดาษแผ่นเดียว และสุดท้ายกลายมาเป็นแบบก่อสร้าง แล้วในที่สุดก็กลายมาเป็นบ้านหลังนี้
จากสภาพแวดล้อมที่ดินแปลงนี้7 ไร่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวบ้านนี้ถูกวางในตำแหน่งที่ดีเลยหันด้านหน้าไปทางทิศเหนือ ข้อดีคืออะไรไหมครับร่มเงาตลอดเกือบทั้งวันเลย หน้าบ้านเราจะเห็นว่าได้ลงมาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ส่วนด้านหลังทิศใต้ก็เป็นหลังบ้าน ก็จะรับลมบ้านวางแนวขวางออกตกนะครับ ส่วนที่รับแดดจะส่วนแคบของบ้าน
ผมว่าหลายคนพอเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยคนคงแปลกใจกันเยอะว่า เอ๊ะ ลุคที่เห็นเนี่ยเรียกสไตล์อะไร
อันดับแรกอะเราเข้ามาเราเห็นอะไรเป็นจุดเด่นก่อนหลังคาครับ เราจะเห็นหลังคาเป็นจุดเด่นเพราะว่าสีจะ contrast กับตัวผนังบ้านที่เป็นสีอ่อน หลังคาเป็นทรงเราเรียกว่า gambrel roof นะครับ ก็คล้ายๆเป็นทรงคล้ายๆโรงนาของทางยุโรป หรือเกือกม้าทรงเกือกม้า หรืออย่างอีกในหนึ่งคล้ายๆ mansard ของฝรั่งเศส ความเด่นจะมีมุกโค้ง แล้วก็dormer เป็นตัวเด่นขับให้บ้านมีเสน่ห์ โดยมีฉากหลังคือหลังคาเป็นตัวฉากหลังให้
ผมเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยผมนึกถึงพระราชวังรามราชนิเวศที่บ้านปืนเพชรบุรี
ครับ
ใช่ไหมครับสไตล์เดียวกัน
ใช่ครับ
ทรงเดียวกัน
แล้ว อีกอันหนึ่งถ้าท่านที่ผ่านแถวสะพานพระราม 8ก็จะเห็นพระราชวังบางขุนพรหม อาคารที่ติดวังที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นหลังคาทรงเดียวกัน มีความโดดเด่น ในตัวหลังคาทั้งบ้านมีเสน่ห์ขึ้น
คือบ้านสไตล์นี้นะฮะจุดเด่นเนี่ยถ้าเราทั่วๆไปจะเห็นนะฮะก็คือตัวหลังคาทรงของหลังคาซึ่งมีสถาปนิกรุ่นโอ้ดึกดำบรรพ์ท่านหนึ่งนะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเป็นชาวฝรั่งเศสก็เลยใช้กันมาเรื่อยแล้วก็เลยมีชื่อว่ามังสาดมังสาดก็คืออันนี้แหละครับ
นะครับ
มีอันหนึ่งที่ ผมเคยเห็น สถานีรถไฟ
โค้งตัวใหญ่เนี่ยเชฟเนี้ยจะเป็น lunette หรือว่า half moon พระจันทร์ครึ่งวงกลม
สถานีรถไฟที่ในยุโรปหลายๆที่นะครับที่เป็นทรงอาร์คครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับเป็น lunette ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือเป็นพระจันทร์ครึ่งซีกนะครับ ด้วยอาร์คโค้งแบบนี้ผมว่าในยุโรปเนี่ยเรา จะเห็นเป็นงานโครงเหล็กนะครับ จริงๆแล้วทำให้ผมคิดอีกที่หนึ่งในเมืองไทย
อ่า
หัวลำโพงบ้านเรานี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็สัดส่วนพวกนี้เนี่ยเป็นสัดส่วนคลาสสิกนะครับคำว่าคลาสสิกก็คือสามารถที่จะ ย่อหรือขยายเอามาใช้กับอาคารหรือสถานที่ ต่างๆได้มากมายนะครับ
เมื่อกี้นี้ที่พี่เท็ดดี้พูดถึงโอมันนี่นะโอมันนี่เนี่ยผมอยากรู้ว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไงข้างนอกตัวอาคารเป็นไงพาผมทีมงานไปดูกันดีไหมครับ
มีสัญลักษณ์อันหนึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยก็เป็นเหมือนกับงานรูปปั้นของสไตล์ยุโรปเป็นสีทองเด่นมากเลยนะครับถ้าทุกคนเห็นก็จะนึกว่าไป ซื้อรูปปั้นที่ยุโรปที่ไหนมาแต่จริงๆแล้วมันเป็นงานซึ่งเราทำเองนะครับ ถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยมองดีๆจะเห็นสอเสือสองตัวอยู่ที่กลางสัญลักษณ์อันนี้นั่นก็คือตัวย่อของเจ้าของบ้านนั่นเอง
จากในภาพนะครับจะเห็นคิวปิดทั้งสองด้านเป็น high relief นะครับการปั้นแบบนูนสูงสีทองนะครับเป็นคิวปิดทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เป็นโลโก้จริงๆเราต้องการที่จะเน้นในเรื่องของตัวสัญลักษณ์แล้วก็คิวปิดเป็นองค์ประกอบเป็นงานสไตล์ ยุโรป ที่เรานำเอาเข้ามาใช้ในงานนี้เป็นงานปูนปั้นนะครับคนไทยปั้นแต่ได้บรรยากาศหรือได้ feel แบบยุโรปนะครับ
อีกจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับประตูหน้าต่างทั้งหมดจะมีลูกฟักเราเรียกกันว่าเป็นคิ้วลูกฟักหรือ Georgian bar บ้านหลังนี้ตอนก่อสร้างจะเป็นวงกบบานไม้มีการพลางรู้สึกเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับไม่เป็นกระจกโปร่งมากเกินไป
ประตูทางเข้าหลักอันนี้ล่ะคะ
อ๋อจะมีช่องแสงข้างบนจะเป็นสเตนกลาสกระจกสีที่เราก็เห็นกันบ่อยๆอันนี้
สไตล์นีโอคลาสสิก
จะเรียกว่า rose window
Rose Window
นะครับ
กลางประตูเนี่ยจะสังเกตว่าก็จะมีโลโก้อีกอันหนึ่งนะครับสอเสือสองตัวที่อยู่คู่กันเป็นอักษรหน้าชื่อของเจ้าของบ้านทั้งสองคนนะครับ จริงๆงานจัดสวนในนี้นะครับอยากให้ทุกคนลองนึกภาพนะครับ ว่างานจัดสวนที่นี่เนี่ยมันเริ่มมาเมื่อ 22 ปีที่แล้วลองนึกย้อนไปนะครับว่า 22 ปีที่แล้วเนี่ยรูปแบบบ้านหรือตัว อาคารที่พักอาศัย ในสมัยนั้นน่ะมันเป็นยังไงนะครับความเป็นที่ 22 ปีเนี่ยยังคงอยู่ณวันนี้นั่นหมายความว่างานคลาสสิกเนี่ยแม้เวลาผ่านไปจะ 20 30 ปี 50 ปีหรือ 100 ปีความสวยงามความโดดเด่นในสไตล์คลาสสิกก็ยังอยู่คู่กับตัวอาคารหรือที่พักอาศัยของเราเสมอ
เส้นสายของทางเดินจะออกไปทางกราฟิกจะมีความเป็นแบบแผนสอดรับกับตัวบ้าน ตอนทางเดินตรงนี้จะมีแนวแกนเป็นหลักจะเห็นกระถางซ้ายขวานะครับ ช่วยเน้น accent ทางแกนให้เด่น เป็นจุดเด่นไปที่ศาลารับรองแต่ละจุดจะเหมือนมีโพสต์ถ่ายมุมโฟกัสแต่ละจุดได้
บ้านหลังนี้เนี่ยตอนที่ออกแบบครั้งแรกตัวเจ้าของบ้านนะครับท่านเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่นับถือของลูกศิษย์เยอะแยะมากมายท่านก็มีความประณีตนะครับแล้วก็อยากจะได้ของสวยๆงามๆนะครับอยากได้สวนซึ่งสามารถเดินเล่นได้ก็ออกแบบเป็นลักษณะของ contour มีจุดหนึ่งซึ่งทางเจ้าของบ้านชอบเล่นกอล์ฟก็ทำสนามพัตต์กอล์ฟเล็กๆอยู่ที่หลังบ้านจุดสำคัญอันนึงของบ้านหลังนี้ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือศาลตายายเป็นอะไรที่ทางลูกค้าเนี่ยเตือนผมตั้งแต่ที่แรกแล้วว่ายังไงต้องสร้างให้ดีแล้ววางตำแหน่งอะไรให้สวยงามให้ถูกต้องกับลักษณะของฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็วันที่ขึ้นศาลตายายกันเนี่ยก็มีพราหมณ์นะครับครูบาอาจารย์ซึ่งมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยวางกันบ้านหลังนี้ถูกออกแบบให้สวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังถ้าทุกคนเห็นด้านหลังบางคนก็ยังงงว่าเอ๊ะนี่มันหน้าบ้านหรือหลังบ้านตอนออกแบบเนี่ยสถาปนิกเนี่ยก็คำนึงถึงมุมมองของตัวบ้านเนื่องจากว่าบ้านหลังเนี่ยมีพื้นที่ของตัวอาคารเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วบ้านถูกกำหนดไว้ค่อนข้างจะกลางของที่ดินเพราะฉะนั้นมุมมองก็จะมีมุมมองทั้งด้านหน้าบ้านและหลังบ้านเราจะเห็นว่าบ้านหลังนี้นะมุมมองหลังบ้านเนี่ยก็สวยงามมากตรงกลางเนี่ยเป็นเนิน contour เนี่ยก็ปรับให้เป็น สนามพัตต์กอล์ฟนะครับคือ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยความรู้สึกที่ผมสัมผัสได้ไม่แตกต่างยกเว้นแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือความร่มรื่นเราได้เข้ามาสัมผัสแล้วเรามีความสุขคือผมจำได้ว่าผมมาขึ้นศาลตายายตอนปี 2005 ปีนี้ปี 2026 ก็ 21 ปีมาแล้วเท่ากับว่าเจ้าของบ้านอยู่ที่นี่มาอย่างน้อย 21-22 ปีแล้วนะครับทีมงานของเราจะโชคดีอย่างหนึ่งนะครับว่าลูกค้าซึ่งเข้าใจในสไตล์การออกแบบเข้าใจมาตรฐานในงานก่อสร้างท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมากแล้วก็เมตตากับเรา มากๆเลย คือหลังจากที่พาทุกคนได้เที่ยวชมบ้านหลังนี้มาพอสมควรนะครับที่เราจะติดตามไปดูน่าตื่นเต้นกว่าก็คือภายในบ้านเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับมีระดับเจ้านายชั้นสูงขอมาถ่ายแบบที่นี่เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปเราจะเข้าไปดูกันและก่อนจบรายการวันนี้นะครับซึ่งผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นในเรื่องของบ้านหลัง EP 1 ที่เราเข้าไปดูกันหลายคนถามว่าอยากรู้ว่าเป็นบ้านใครผมบอกคร่าวๆอย่างนี้นะครับว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงงานราคา บ้านหลังนั้นเนี่ยอยู่ประมาณไม่ถึง 200 ล้านนะครับในยุคนั้น พื้นที่ใช้สอยก็เกือบเกือบ 2,000 ตารางเมตร ถ้าอยากชมรายละเอียดจริง ๆ อีกครั้งหนึ่งย้อนกลับไปดูของเรานะครับใน EP 1 และ EP 2 จะได้ชมบ้านหลังนี้อย่างจุใจสำหรับ EP นี้จบไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราพบกันใหม่นะครับใน EP 4 และ EP 5 ใน Tellermade Luxury Home Uncover เรื่องเล่าของคนสร้างบ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับ